านเป็นพิเศษได้อเด้อนี่ ก็ ไก่ตัวหนึ่ง ของดีลงไปนำ บ่สมขนาดบ่ อืม สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่าทุกคน อ่า เมื่อคืนนี่ครับพากันไปหาเลาะกันบ่ได้ทุกคนนะ บ่มานเมื่อคืนนี่ อ่ะจังไดก็ตามตื่นเช้ามาก็ไปหาลัดเสาต่อทุกคน ย่างก็มาแถวไหนนี่มีตั้งแต่ห้อยเห็นทุกคนป้าเถอะ แต่ก็แถวดินทรายนี่ป้ามีแต่บ่อนขี้มัน เมื่อคืนนี้พวกเราบ่ได้ย่างลงมาโซนนี้นะถ้าย่างลงมาโซนนี้ น่าสิมีสิทธิ์เจอเลยเพราะว่า ขี้ใหม่ๆเลยแล้วก็ห้อยห้อยมันก็แบบ มันเหยียบใหม่ๆเลย กอกอกอก ลักขนาด มันแนมเห็นเฮาก่อนแล้วมันมูบเลย มันมูบติดงาใหม่เลย <laughs> ตาลักเลย ห้อยมันย่างตามดินทราย ปอโถ บางมันมากินมักหวานี่ปอโถ กระจุยกระจายเลย บ่ฮู้ว่าเป็นบางหรือเป็นบิ่งนะ บิ่งก็หลายได้เมื่อคืนนะ ปอกกว่ากกนี่จะหลอนเลยทุกคน อืมโถอยู่ลุมนะ เดี๋ยวหอยมันกัดปอโถ เห็ดบดกะกระแดงกระดุนหมดเลย ไม้เนี่ยมันเกิดในไม้ละแอนได้นี่ ไม้ละแอนที่มันหักมันล้มลงนะ มันก็เกิดเห็ด พวกเห็ดบดนี่ แต่ถ้าช่วงนั้น พ้นห้ำพ้นห้ำแล้ว มันแดดนะเห็ดบดออกเลย กระแดงมัน แต่แนวนี้ครับบ่แล้วแล้ว พอมันเน่ามันเน่ามันอันนั้นอะไรก็ มันก็เกิดขึ้นอีกได้ เสียงสวดสวดสวดมาอยู่ คงได้นี่ น่าจะเป็นไก่นะเสียงสวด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 มา แต่ทางนั้นทีมงานน้องต่อ ฟันแอดเข้ามา ได้ มันบ่ อันยัง โอ้ได้ไก่ตัวหนึ่งป่ะ อ่ามันนี่เลย โอ้ เอาเลย เสียงกันอยู่นี่โอเคไปเลย นกคอกับพ่อนกคอ เสียงนกคอห้องอยู่หัน เสียงไก่กันอยู่หัน กระเตลายหรือกระเต โอ้ เสียงแหลนกันในเลย มันมาหากินมากระแตนี่บ่ เออ เฮาต่ออยู่นี่แหล้วพาแนดลงไปต่ออยู่หลุมนะ แต่ว่าได้ยินเสียงยิงระบาดหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามันหรือบ่ทุกคนนะเดี๋ยวจังได้ก็ท่าเบิ่งตอนพาแนดย่างขึ้นมาพุ่นแหละ แต่วังใดนี่ได้ยินเสียงเลย คิดว่า น่าสิเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ้าวถือว่าคันอันน่ะโชคดีสามชั้นเลยเด้อมามื้อนี้ เสียงนกค้อเด้ อยู่โซนไหนบ่ แต่ว่าต่อเนี่ยมันบ่เข้า ได้พันแหนดขึ้นมาเลย จังได๋ คือตึงตั้งรถ ฮะ
ได้แล้วนะ
บ่ได้ ได้
หรือตีน
โอ้ เออ โอ้ งูหยังอันนี้ฮะ
งูสางูทางมะพร้าว
งูซา เออ ปาเถอะ
ไก่เยอะเฮามาพอ
เออเพิ่น
เกิดเฮา
เพิ่นพาเข้าก่อน
เฮามาแต่พ้นมันเฮาแล้วไก่ มันกำลังลงมา
อืม
พอดี มันยังไก่ย้ำเข้าไปน้อยนึงย้ำเข้าไปเจอเพิ่นก็ยิงเพิ่นยิง
อืม
ไก่ ลงไปคุกคันแน่ว่าไปยัดปืนไปลัดต่อทางน้ำได้ยิงไก่
นี่ชิดอยู่เนาะ โอ้เอา เอาเลย มันเป็นพิเศษได้เด้อนี่ ก็ทั้งแล่นทั้งงูทั้งเงิน
ไก่อะไร
ไก่ เลย เอองูซ่านี่เนาะ
จ้ะ
อืมเอา
แล้วเรากินมั้ย
จังวะ ปุกงังเด้ ปุกงังเด้ทีมงานกับประมาณนี่ <laughs> หมูอยู่ซอยกินแล้วนั่นนี่ โอ้อ่ะถือว่ามันเนี่ยเนาะ
ไป
บ่แน่ได้บางทีเขาไปเฮ็ด
อันนั้นเราจะว่าเขามีเวลาบ่หลายเลยตรงนี้นะเราจึงพาไป
อืม เออเผาไปแล้วก็ไปเฮ็ด
เพราะว่าเขา
หางในหัน
ไปเฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็เราจะเข้าไปเฮ็ดงาน เพราะว่าบ่าย
อืม
พอบ่ายโมงปุ๊บนี่สัตว์มันจะลงกินน้ำเลย
เออประมาณบ่ายโมงเนาะ
เออบ่ายโมงเพราะว่าเราต้องเล็งเวลาให้มันทัน
โอ้ เออ
บ่ายโมง
เพราะว่ามื้อนะหายางไปกับบอรอนนะ ประมาณบ่ายโมงนะไปฮอด
ไปฮอดแล้วมันเริ่มมาแล้ว
อ่ะ เห็นมันอยู่ในหันละ
อ่ะ
ไก่ควานน่ะแล่นกระตุงกระตุงไปโอ้โหยว่ะแต่เสียดาย บ่แล้วมันเข้ามาใหม่อีกเข้ามาใหม่พัด
แสดงว่ามันหักลงมันยังทันได้กินมันจึงกลับเข้ามาอีก
เออ เออกลับเข้ามาพระหัวหน้าดอนเพราะว่าหลับ
ไป
รับถ่าไก่ครัวเอ้า สรุปแล้วกันนี่แหละได้สองโตนี่ทุกคน โอ้ เนาะสรุปแล้วก็ได้สองโตนี่ทุกคน มานขนาด ไก่ตัวหนึ่ง แล่นตัวหนึ่งนะ เอาเดี๋ยวยังได้กะ ย้ายที่พักเลยทุกคนนะไปพักอยู่เทิงบัดนี่บอนจุดไม้ครับแหละ
งูนี่แซ่บคือกันกับงูสิง
อืม เอาตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบอนเฮาเก็บเครื่องเก็บของไว้แล้วทุกคนนะ อะไรครบอยู่บ่ อย่าว่าหายเกี่ยงเลย โอ้แล้วครบมันเนาะ นี่เฮาเอาปะแบบนี้แล้วตอนนั้นฮะ
น้ำยั่ง น้ำยั่ง
นำบ่
บ่มี ดังไฟไว้ก่อนพี่น้อง
มาอยู่ช่วงหน้าร้อนนี่ต้องอยู่แบบนี้ มันจังเหมาะ อยู่แถวอันห้วยแถวอันนี้มีน้ำใสแล้วก็ แบบอากาศเย็นๆนั่นก็ เหมือนมันหัวควันบ่ <laughs> หัวควันน่ะได้จัดไปเลยเนาะ
นะโอ้ได้ได้
อ้าว คักขนาด ถือว่าห่มมืดมือเลยนี่นะ เริ่มเลยนะ เริ่มจากเป็นยางเหนียวๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราอุ่นไว้ หมูก็ได้กินแล่นก็ได้เอาสำได้เข้ามาป่า อะไรนอนนี่บ่
เอ๊ะสำหรับที่พักน่าจะเป็นจุดนี้
แม่นแล้ว ฮักนาฮักนา โอ้บ่ฮักเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้ หักเนาะอันนี้นะดึงบ่แห้งเลย
พอแข่งขนาดเลย
สังเกต
ไม่จะไม่ดอกแล้ว ไม่แก่นเนาะ
เอ๊ะไหม
โอ้เอา
หาคอ
ปิ้งสีนกันเอา เดี๋ยวเอาไปกัน
เอาเตาไฟย่ามมันบ่เหมาะ
อืมตัดเป็นตอนเรียบร้อยแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ของดีลงไปนำ อ๋อโธ่
มีไข่
ผสมขนาดบ่
พอดีแหละ
ลายขนาดเนาะ ข้างน้อยๆนั่นก็ อืม
เรื่อง
อืม ไก่นี่เดี๋ยวเราปิ้งไว้ปิ้งเป็นโตไปเลยนะ เครื่องในไก่ก็ใส่น้ำกันเลยนะ ใส่หม้อไปเลย อืม อาการร้อนๆแบบนี้เราต้องหายน้ำแช่ตู้เย็นเฮา ตู้เย็นธรรมศาสตร์นะนี่ เวลาเราหายแล้วเราแช่น้ำไว้นั่นนี่เย็น ก็ถือว่า ลื่นเราตากไว้นั่นนี่ มันสิออกเย็นๆหน่อยจังหน่อยนี่ บอนกินเขาเฮาก็โอ้คักขนาด
มันหอนดิ
กินบอนน้ำเลยนี่ พอเถอะ
เย็นเลยคักเลยบง เปื่อยวะ โอ้พอดี พอดีนิ้ว อืม รีกลุกลุก
นำเพิ่นแล้วก็สินัวคัก อ่ะกินข้าวน้ำกันทุกคน
เอามามาพี่น้องมา ยอดเลย น้ำมันเลย
คักอีหลีเด้อ
เหลืองคักเลย ยังแต่เปื่อยคักไปเลย
อืม เอาเด้อ
เออให้ได้ลมพัดมาเลย โอ้ เย็น
มันลงเลย มาซาบ
มาช้า มันยังไม่ได้ขึ้นหมด
เสียงมันลงได้ จวดจวด โอเคโอเค นกสลงลายได้นก
พันแอนนางเบิกอยู่บ่ ตอนนี้พันแอนหลับไปแล้ว หลับ ตอนที่เอามา พอดีมันเข้าก่อน มันเข้าก่อนแล้วมันเห็นแล้วมัน จังได๋ <coughs> นี่ก็เผาตั้งแต่หึง สิเข้าก็บ่เข้า <sighs> ได้ยินแต่ เสียงมัน ไหน
ไม่เห็นว่าเป็นเฮา เราได้อยู่คงไหม
มันไปลงฮอดไป
ลมฮอดนี่มันกินน้ำเลยนี่
เออ
ก็มี
ไก่แม่
เฮาไม่เห็นเห็นจะทำมันเลนขึ้นมันจะไม่เห็น
เออ
เยี่ยมหาอยู่แคว
คอยนะเบิ่งอยู่แต่เขตนะฮะมันสิบ้า ดีที่ว่ามาก็ถือของกินมาพร้อมนะ ตอนนี้จนค่ำเลย
ห้าโมงไป
<laughs> บนแบบ มันลงสำบัดลงตัวเดียวเนาะได้ยินเสียงมันอยู่
ลงตัวเดียว
ได้ยินเสียงขอขาขอขาขึ้นแต่ว่า
มันมาหลายตัวอยู่แต่ว่ามันลงกินตัวนึงเพราะว่าเฮามาฮอดแต่บิดปุ๊บเลยมันลงเลยดิ
เออ เออแม่นเลย
เห็นมันแลนขึ้น
มันเห็นแล้วมันขึ้นแล้วมันบ่ลงบัดนี้
มันระวัง
โอ้ได้ใช่เราต้องลงก่อนมัน เฮามาแต่
แล้วให้เอาเอามาก็แต่ เทงเลยเทงครึ่ง
ก่อนเที่ยงเนาะ
มันเริ่มลงก็อากาศมันร้อนเลย
อืม อืม เอา
สบาย
กินข้าวบาดนี่ เฮ้ยมากินข้าวนำกันทุกคน ห้อยหมูคือบ่ปานใดเนาะ
หมูนี่ชน
อืม
เห็นบ่มันยังกันทาง มันคือ
อืม
อู้ถึง
อะไรเดี๋ยวพัดลมแห้งแค่
อืม
โอ
พุ่งเล้ย นี่แล้วมันจังเย็น
เออเอาเอามา อะไรของอยู่ของกินเฮามานี่ ปอโถต้มตั้งแต่เพ็ญ <laughs> เอาตอนนี้ก็ล่มแห้งเลยสัตว์อุกๆมา พากันใหญ่เครื่องใหญ่คลองขึ้นมาอยู่เทิงทุกคน เป็นได้เป็นตาลงอยู่บ่
เยอะมันมีแหน่เลย
อืม
มันเป็นมือใหม่แล้วมันตกนะคะในวันศุกร์ตก
โอ้แน่นอนแน่นอนเอา เป็นได้บาทนะ
อย่างเงี้ย
นี่เครื่องคลองเฮาขึ้นมาถึงหมดเลย ฝุ่นได้ แล้วเฮามาพักอยู่ในถ้ำนี่ทุกคน เครื่องคลองนะเฮาเอามาไว้อยู่นี้ถ้าเกิดว่าฝนตกฝนหยังก็ สบายนะเฮามานอนอยู่นี่เลย เครื่องคลองก็ยังเอาไว้นี่ ยันฝนตกนะ ว่าเบิ่งจากท้องฟ้า เบิ่งจากท้องฟ้ามื้อนี้ฮะ แบบมืดครึ้มแล้วก็ลมก็แห้งแน่แล้วก็ เสียงฟ้าฮ้องก็ปานนั้นทุกคน คิดว่าคือสิบ่เหลือได้มื้อนี้ฮะ โอ้ แต่จังได๋ก็ถ้าเบิ่งนำกันตอน พุ่นแหละ ดึกๆนะ น่าสิตกทุกคนถ้าเกิดว่าฝนตกนี่โอ้ได้เรื่องเลย ก็หาของอยู่ของกินก็ สิเป็นพวกกบพวกเขียดอิหยังไปว่าซั่นแหละเออแถวๆนี้นะแถวภูนี่ก็สิหา หาง่ายก็คือ น่าสิเป็นกบนั่นแหละทุกคนนะ จังไดก็ติดตามรับชมไปนำกันเฮาสิถ่ายทุกคนนะครับชมไป พุ่นแหละบ่ฮู้ว่าสิตกหรือสิบ่ตกแหละลุ้นไปนำกันทุกคน